เนาะ สุดนี่นี่ ไม้ทั้งหมดเลยนะเป็นไม้ เอานี้ก็ได้ อันนี้เป็นไม้ ไม้แล้วก็ ไม้ สา เสร็จ ไม้แล้วก็มี ใส่หินเป็นหิน ไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่ เป็นโบสถ์เป็นไม้
เอาแล้วเอาไหม เอาในนี้ก่อนเอาใน
เป็นสถาปัตยกรรมงดงาม มีรูป ที่ รัชกาลที่9ทรงผนวดนะครับ รูปใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีรูปของ สมเด็จย่านะครับ วัดนี้สุดยอดเลยครับ เป็นไม้นะครับไม้ใหญ่ ไม้นะฮะ แล้วก็อิฐฐานด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นพระนอน กราบบูชาพระปฏิมากร พระทำด้วย นอน พระนอน เดี๋ยวเข้าไปดูในโบสถ์นะครับ ในโบสถ์ <coughs> มีอะไรบ้างนะครับ อ๋อ เป็นประติมากรรม อ๋อไม้แกะสลักนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ยอดเลยครับ แกะสลักนะครับ ฝาผนัง ทั้งหมดเลยนะครับ
สาธุค่ะด้วย
วัด สมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะครับ ครับ ก็เป็น อุโมงค์หินนะครับ อุโมงค์หิน โบสถ์ไม้เองแล้วครับไม้นะครับ อันนี้คล้ายๆนะครับเจดีย์ หินชเวดากองนะครับตรงนี้นะครับ อ๋อเหมือนที่พม่านะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีเจดีย์ตัวนี้ปลูกใหญ่ นะครับ อีกหนึ่งเจดีย์นะครับ อ๋อน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอีกหนึ่งนะครับ มีปู อันนี้ก็เป็นที่ลงไป ครับก็มีเจดีย์ด้านล่างอีกนะครับถ้า ด้านล่างนี้ นี่ก็เป็นอุโมงค์หินนะครับ เดินเข้าไปครับ อันนี้ตอนนี้ยังห้ามขึ้นนะครับ น่าจะเป็นขึ้นไปหาขึ้นเจดีย์นะครับ หาเจดีย์ ที่นะครับ เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวนะครับ ของอำเภอภูเรือนะครับ ลูกโอ้ ล่างเดินดูด้วยกัน อ๋อ ก็จะไปพบกับ กุฏิอีกอันหนึ่งนะครับ เป็น โบสถ์ไม้อีกหนึ่งโบสถ์ ครับ พระพุทธรูปเยอะนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นที่ลงไปอีกนะครับ เจดีย์ตัวนี้ยังสร้างไม่เสร็จ ขี่ได้ มีพระ ฝรั่ง น่าจะมีการก่อสร้างปี ไป กลับ
ไอ้ตรงกุฏิอ๋อเดินลงไปเนี่ยค่ะที่ว่าเป็นทางนะคะท่านรอง เนี่ยมันเดินเชื่อมลงมา
นั่นแหละ เดินลงมาได้
ใช่ค่ะเป็นทางเดินเชื่อมลงมา เรื่อย
ไม่ทางนั้นแค่มันมีทางลอดตรงนั้น
ๆเออฟ้าเดินยาวอยู่นะคะ ที่ว่าทางรอด
ทางลง
โอ้ เนี่ยเป็นบันไดแล้ว
อันนี้ก็ทางลงแล้ว
ต้องซื้อโดรนแล้วล่ะค่ะต้องซื้อโดรน
ฮ่าฮ่า
ได้วิว
ได้
ลองจะซื้อโดรน
<laughs>
ไม่ใช่เราขึ้นมาทางนี้เนี่ย อ่านวัดอะไรเนี่ย วัดสมเด็จภูเรือ
ภูเรือ